ครับผมสุขสวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้เกิดรอบโคกรอบผู้หาอยู่หากินคือเก่าครับ พาพี่น้องมาเลาะโคกหาเก็บผักหวาน ไปร่วมไปช่องกันที่ช่องต่อไปครับ จุดแรกนะครับ กับการเลาะผู้หาเก็บผักหวานนะครับ จุดนี้ไฟใหม่ ตอนแรกผมเข้าใจว่าผู้นี่บ่ถึงไฟใหม่นะปรากฏว่าถึงใหม่อยู่ อาจจะใหม่เมื่อที่ผมบ่อยู่บ้านนะครับ แต่ว่าใหม่ก็บ่หลายครับ ปกติคดีใหม่ผู้นี่ มันจะใหม่ไปเบิดผู้เลยนะครับ แต่ปีนี้ใหม่ส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ฝนตกใส่ในช่วงนั้นก็ได้ครับผม ผักหวานครับเมื่อนี้ก็เลาะโคเก็บผักหวาน เห็ดก็ คงจะหมดแล้วนะครับต้องรอรอบต่อไปครับผม ช่วงนี้หาเก็บผักหวานกันครับ ผักหวาน ยอดเริ่มเหี่ยวนะครับ เป็นเพราะว่าคนช่วงที่แล้วนะครับก็คงจะค่าเก็บในเห็ดนะครับ เพิ่มบริมาเก็บผักหวาน มาวันนี้ก็เหี่ยวแล้วนะครับ ก็เลือกเอาส่วนที่สามารถ เอาเพชรอยู่ให้กินได้นะครับ ผมว่าเล็กหน่อยพอได้เติมกันครับ สังเกตนะครับต้นแห้งๆถือไฟใหม่นะครับ ใบส่วนหนึ่งเกิดมากก็เป็นแมงนะครับพวกแมงบงไม่ยังกินนะครับ มียอดพอได้เก็บอยู่ครับ ก่อนนี้ยอดงามครับ กำลังงามเลยครับ นี่เริ่มแก่นะครับนี่ใบแก่ละ สวนอ่อนอยู่นะครับ ต้นนี้รู้สึกว่าจะบ่ถึงไฟใหม่แล้ว ทั้งที่อยู่ติดกันกับต้นอื่นๆ ไฟใหม่บ่ถึงนะครับ ก็มียอดด้วย จุดหนึ่งครับ ต้นมะใหญ่บ่สูงคือทางอื่นนะครับ เป็นพุ่มน้อยๆผักหวานพุ่มน้อยๆพ่อสีได้ใหญ่นะครับปีใดมากกับไฟใหม่ ก็เลยบ่ใหญ่จักเทื่อ เพราะไอ้ต้นกำลังงาม พอหน้าแรงมากไฟก็ใหม่นะครับไฟใหม่ป่า ซึ่งเกิดจากฝีมือของคนนี่แหละครับ อาจจะเป็นไฟป่าธรรมชาติเนี่ยคงจะหาบ่ได้นะในศาสตร์นี้ เกิดจากคนจุดไฟนะครับอาจจะเป็นการล่าของป่า หรือจังใดนะครับหรือว่าตั้งใจจุดให้ไฟใหม่ โดยสาเหตุประการใดก็บ่ทราบนำเพิ่นนะครับ บางคนก็ว่าอยากให้เห็ดเกิดดี อยากให้เห็ดเพาะเกิดซั่น เลยจุดให้ไฟไหม้นะครับ แต่ว่าข้อเท็จจริงก็บ่รู้นะครับแต่ว่าที่เนี่ย ผักหวานยอดกำลังงามครับ อาจจะบ่หลายคือทั้งเอื้อนนะครับต้นอาจจะบ่ใหญ่คือทั้งเอื้อนเพิ่น ทั้งเอื้อนเพิ่นนี่มีฮอดได้เก็บหมากผักหวานนะครับ บ้านผมนี่ ค่อนข้างจะหายากหรืออาจจะเป็นเพราะว่า ผมบ่รู้ว่าต้นใหญ่อยู่ทางใด <laughs> เพราะว่าเคยเห็นก็เห็นกับต้นน้อยๆจังซี่นะครับผม แต่ก็พอได้เก็บอยู่เก็บกินซุปีอยู่ครับ นี่ก็บ่ถึงไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้บ่ถึง ติดกันกับจุดไฟไหม้แล้วครับ ยอดยังมี พอให้ได้เก็บอยู่ครับ ส่วนก็กำลังเกิดใหม่แล้วครับเนี่ยแตกยอด ยอดงามๆนะครับอ่อนๆเลย ยังบ่มีใบนะ น้อยเล็กกันหน่อยพอเติมกันครับผม คันว่าบ่มีคนเคยมาเก็บนะครับ นี่ห้อยห้อยเดือดอยู่นะครับ เดือดใหม่ๆเลย เลยจะเป็นแมงกินคันแมงกินก็ต้องเหลือหลายกว่านี้นะครับ แต่แล้วมีคนมาเก็บอยู่ครับ แต่บางส่วนก็ อาจจะรอดพ้นสายตานะครับเนี่ยอย่างเช่นนี่สามยอดงามๆเนี่ยครับ อวบเลยครับผม ก็ยอดงามอยู่ครับ ยอดงามครับผม จุดหนึ่งครับ กำลังแตกงามเลย ครับกำลังได้พ่อแกงครับผม กำลังเง่าแล้วนี่ นี่เอาไว้ก่อนนะครับเก็บส่วนที่มันเง่าก่อน มารอบหน้าก็จะได้เก็บเอา ยอดที่มันยังอ่อนอยู่มือนี้นะ ยังสั่นอยู่ อันหนามีอีกครับ ต้องยังระมัดระวังนะครับเพราะว่า ก้อนหิน เป็นก้อนน้อยๆนะครับโคโลคีเรียอยู่ ยางบ่ดีนะครับก็จะล้มได้นะครับ อยู่แถวแถวสันภูนะตอนนี้ครับ ขึ้นมาใกล้จะฮอดจุดสูงสุดแล้ว ยอดงามนะครับ น้ำนี่ก็มีนะมีหอยกิ้งกือ กิ้งกือจะออกหลายหน้าฝนนะครับ แล้วก็สังเกตได้ว่า ถ้ามีเห็ดเกิดหลาย กิ้งกือก็จะหลายนะครับ เพราะว่ากิ้งกือจะออกมาหากินเห็ดน้ำนะครับ นี่ครับผม ได้จะกำน้อยอยู่ครับเตรียมกันครับ ยอดงามครับ ยอดงามครับ ขันมาซายก็เนี่ยก็จะถึงแม่งกินนะครับ หรือว่ามีคนมาเก็บไปก่อน มามันนี่ก็มียอดงามมันได้เก็บนะครับ ส่วนใหญ่มันแก่มันแข็งก็หากอกนะครับ หมูนี่เกือบไม่เห็นนะครับ มีอยู่ในภูมิใหม่ เกือบบ่ได้เก็บ เกือบยังพันนะ งามนะครับ อย่างนี้งามนะครับ เพิ่งครับพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดกระด้างนะครับเนี่ย โอ้ใส่บันไดแล้ว ออกปีนี้นะครับออกบางช่วง อาจจะประมาณจัก เดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ นี่เบิ่ง เราขับมันบ่ถึกผล มันก็สิพ่อเอาไปเฮ็ดได้อยู่นะเจอนี้ขึ้นล่าแล้วครับ ทั้งหลายเลยครับผม เห็ดขอนขาวนะครับ บานละใช้ได้อยู่ครับนี่ จะมีผมจะเอิ้นเห็ดบดก็คือเป็นสีดำๆแบบเมื่อกี้เนี่ยครับ แต่เมื่อกี้เอาบ่ได้นะเพราะว่ามัน ดำมันเถามันนั่นละ มันบ่ถึกแดดถ้ามันบ่ถึกฝนตกใส่มันก็สิบ่เป็นสภาพนั้นนะครับ สามารถเอาได้อยู่แต่ว่าเมื่อกี้เอาบ่ได้ มาลองมังกรครับพ่อเห็ดร่องขาวนะครับดอกมะตูมอันนี้ดอกบาน เตรียมกันครับไปแกงใส่ผักหวานครับผม ตัวนี้ยอดกำลังงามครับ อ่อนเลยครับผม ยอดทำงามครับ เป็นน้ำกอเพกนะ ต้นเพกเกิดเง่ากว่าละ เติมกันไปเลยครับผม หัวละยอดสองยอดนะครับพอได้เติมกันครับ หวานยอดงามเลยครับ ยอดอวบ อันนี้ อีกต้นหนึ่งนะครับที่ ถือว่าใหญ่อยู่ นะครับ ส่วนมากจะเป็นต้นพุ่มเตี้ย ติดดินนะครับ ยอด เห็นพอได้ยอดนะครับ ทำงามเลยครับ อบอวบ อันนี้บ่แม่นนะครับเนี่ย อันนี้บ่แม่นทอกบาน เฮ็ดบดเถ่านะครับดอกนึง เออดอกนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ดอกนี้เอาไป ต้มซุปนะครับผักกระดีใส่หนังใส่ผักตัวนะครับแซ่บครับ อันนี้ยอดดอกทางแก่แล้วนะครับ เพราะมียอดให้เล็บอยู่นะครับ เตรียมกันครับ อันนี้หลายคนเห็นแล้วอาจจะสงสัยว่าคืออย่างครับแตกๆเนี่ย อันนี้เป็น เห็ดเพาะดอกมันเทานะครับ แตกนะครับนี่พวกนี้สปอร์ที่ขยายพันธุ์ ต่อไปนะมาลุ้นครับปีนี้ว่าจะได้เก็บเห็ดเพาะบ่ <laughs> ปีที่แล้วก็บ่ได้เก็บครับ ต้นนึงครับ เกิดมาจน ไปเริ่มจะแก่แล้วนะครับ อันนี้อยู่เทิงสันภูแล้วครับเนี่ย จุดสูงสุดของภูแล้ว วันนี้ขึ้นฮอดสันภูเลยครับ ถือว่าเป็นเทแรกในการเก็บผักหวานนะครับที่ ขึ้นมา ถึงสันภูนะครับหมายถึงว่าในรอบปีนี้นะครับ มาครั้งก่อนๆก็มารอเบิ้ง ผักหวานยังบ่เกิดนะเพราะว่าไฟไหม้ป่าบนคันโดน มารอบนี้นะครับเกิดแล้ว เกิดจนเน่า ส่วนหนึ่งก็มีพี่น้องเพิ่นมาเก็บด้วยกันครับ ยอดงามครับ อีกต้นนึงเลยครับ ใบแก่เบิดละแล้วก็มีห้อยคนเก็บ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ มันแก่เองครับ เจอเห็ดบดนะครับ อันนี้ดอกเก่าเลย อันนี้ดอกไม้อยู่นะครับ กำลังแก่ จะซุปนะครับ ไว้จะซุป ใส่หนังใส่ถั่ว แซ่บคือกันครับ อีกหมองนึงครับเห็นบด ดอกงามๆนะ ดอก เถาร้อนนะครับแต่ว่าเอาไปซุปได้นะครับ ไปซุปครับ จุดนึงครับ ทำงามครับ อ่อนเลยครับ เก็บกันไปเลยครับผม มันเห็ดจังนี้ครับ เห็ดละโงกขาวหรือยังไงนะครับ นี่แต่ว่าขาโกนอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นเห็ดกินได้บ่ ให้เบิ่งซื้อครับครับผมหลังจากที่ใส่ระยะเวลาในการหาอยู่หากินมันนี้ก็ พอสมควรอยู่นะครับ กับการหาเก็บผักหวาน หรือว่าหาเห็ดนะครับ <laughs> เป็นนั้นก็ว่าหาเห็ดนำเพราะว่าเป็นช่วงท้ายๆฤดูกาล มันไม่เป็นฤดูกาลนะครับมันเป็นช่วงท้ายๆของรอบนี้แล้วนะครับ ปกติแล้วฤดูกาลนี้ก็บ่แม่นฤดูกาลเก็บเห็ดนะครับแต่ว่าปีนี้ฝนมาเร็วมันก็ได้เก็บเร็วนะครับตั้งแต่เดือนมีนา เก็บมาตั้งแต่กลางเดือนมีนานะครับจนฮอด ท้ายเดือนมีนานะครับผมมื้อนี้ก็ได้เห็ด ก็สองสามดอกนะครับ แล้วก็ได้เห็ดบด ดอกแก่ๆนะครับ ที่จะเป็นเห็ดขอนขาวนะครับก็ได้ แน่อยู่นะครับรวมไปถึงดอกกระเจียว อันนี้ใบไทยพี่น้องเบิ้งนะครับในช่วงเก็บ ยางพันปลาดอกกระเจียวเราก็เล่นถอนเราช่วงที่ยางพันนะครับ แล้วก็หลักๆแรกก็คือผักหวานนะครับ วันนี้ได้ผักหวานแกงใหญ่ๆนะครับผม รวมทุกอย่างในเครื่องตานะครับก็ขอบคุณพี่น้องป้องไปสุภูสุขคนครับที่ให้เกียรติเข้ามา รับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับเบื้องคลิปเจ้าเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับขอให้พี่น้องสุภูสุขคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินทองเต็มถุงเต็มท่าไปแล้วสวัสดีครับ